ครับท่านผู้ชมครับ เรามาไล่เรียงกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับท่านผู้ชมครับนะครับคลิปที่แล้วก็จะเป็น EP 3ครับคลิปนี้น่าจะเป็น EP 4ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการประกอบนะครับนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปทำการ test นะครับ test นะครับ test เชื่อมนะครับ เชื่อมนี้จะมี2ฟังก์ชันท่านผู้ชมครับ เชื่อม ผ่าน ตัวแกน inductor ครับขนาดใส่แกน inductor หรือว่าตัว แกน L หรือตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับจะต่อตรงเข้าออกหน้าตู้เลยครับท่านผู้ชมครับ จุดประสงค์ก็เพื่อดูความแตกต่างครับระหว่างมีแกน L หรือว่าตัว inductor กับไม่มีตัว inductor นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียง ส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบแล้วก็เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับวงจร bias reverse นะครับ bias reverse ในช่วง reverse bias ให้กับขา gate ของ IGBT ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่า แรงดันวิธีการวัดขา gate นี้ วัดแรงดันได้เท่าไหร่ครับนะครับครับก็เรามาว่ากันเลยครับท่านครับในส่วนนี้นะครับผมประกอบเสร็จหมดแล้วครับนะครับประกอบเสร็จหมดแล้วครับเรามาคุยกันถึงเรื่อง แรงดัน ในการ reverse ให้กับขา gate นะครับ reverse bias ให้กับขา gate นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ นี่คือวงจรที่ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้2คลิปท่านผู้ชมครับนะครับ2คลิปนะครับตัวนี้สั้นๆคลิปนี้ครับวัตถุประสงค์ครับท่านผู้ชมครับเรามาแชร์ประสบการณ์กันครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ วงจรนี้ผมถอดแบบออกมาแล้วครับถอดแบบออกมาแล้วครับถอดแบบออกมา2วงจรครับท่านผู้ชมครับถอดแบบมา2วงจรวงจรนี้ก็ ICLM 358นะครับถอดแบบมาเหมือนกันครับก็ได้ไล่เรียง ไปแล้วครับจากคลิป EP 3ครับท่านผู้ชมครับนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น guideline เป็นแนวทางครับเอาไว้เป็น ไอ้ guideline เวลาเจอตู้เชื่อม ที่มันควบคุมแรงดันครับควบคุมแรงดันในการ reverse bias นะครับ บางรุ่นมันจะไม่มีตัว Zener diode นะครับนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาทำความ เข้าใจหรือว่ามาเข้าใจฟังก์ชันการทำงานของตัว Zener diode ตัวนี้กันนิดนึงครับท่านผู้ชม Zener diode ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันจะทำการ reverse bias ให้กับขา gate นะครับ reverse bias ให้กับขา gate ไอ Zener diode ตัวนี้ท่านผู้ชมครับ ZD ตัวนี้นะครับ สเปคมัน3โวลต์ท่านผู้ชมสเปค3โวลต์นะครับสเปค3โวลต์นะครับ ถ้า supply ครับ supply reverse เข้ามานะครับ น้อยกว่า 3 โวลต์นะครับไดโอดตัวนี้จะไม่นำกระแสครับนั่นหมายความว่าก็จะไม่สามารถ reverse bias ให้กับขา gate ได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านผู้ชมครับ แรงดัน supply ที่เข้ามา ทำการ reverse นี้มากกว่า 3 โวลต์ก็คือ 4 โวลต์นะครับ 4 โวลต์ตัว Zener diode ตัวนี้จะทำการ reverse bias นะครับแรงดันที่ reverse bias นั่นก็คือ 3 โวลต์นะครับ สมมติเข้ามา 4 โวลต์นะครับ เข้ามา 4 โวลต์ Zener diode ก็จะทำงานนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้อยกว่า 3 โวลต์นะครับ Zener diode ตัวนี้จะไม่นำกระแสก็คือจะไม่ทำการ reverse นะครับนี่หลักการของ Zener diode นะครับสั้นๆง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับที่ได้ทำการศึกษามานะครับก่อนหน้านี้ผมลองใส่ตัว Zener diode ไป 6 โวลต์ 8 โวลต์นี้ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ นะครับเพราะว่าสเปคมัน จากวงจรเขาดีไซน์ไว้ 3 โวลต์ครับ3 โวลต์นะครับนะครับประมาณนี้นะครับหลักการวิธีการการ ควบคุมแรงดันโดยใช้ Zener diode ในจังหวะ reverse bias ให้กับขา gate นะครับของ IGBT นะครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับหลักการวิธีการนะครับนะครับ ในวงจรนี้ดังที่กล่าวไปแล้วผมได้ไล่เรียงไปหมดแล้วครับนะครับผมจะมาเสริมให้นิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ครับผมถอด gate ออกก็คือถอด IGBT ออกแล้วก็เราทำการวัดแรงดันนะครับระหว่างขา gate กับขา E นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ Zener diode ตัวนี้ไป 3 โวลต์นะครับแรงดันที่ได้นะครับประมาณ 2.5 โวลต์นะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับทั้ง 2 ตัวเลยครับประมาณ 2.5 โวลต์นะครับเทียบกับ แล้วก็ทำการวัดความถี่ครับวัดความถี่ก็คือขา gate กับขา E เหมือนกันนะครับก็ต้องได้เท่ากันนะครับระหว่าง gate 2 ตัวนี้ก็คือซินไอตัว IGBT 2 ตัวนี้ก็คือผมได้ประมาณ 41 กิโลเฮิรตซ์นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับนะครับอันนี้เป็นแนวทางเป็น guideline ครับท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางเป็น guideline นะครับ ในส่วนของวงจรนี้นะครับตู้เชื่อมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับอันนี้มาพร่ำเพรื่อหรือว่ามา เพิ่มเติมครับเพิ่มเติมเนี่ยให้ท่านผู้ชมนิดนึงครับตอนนี้วงจรทำงานได้แล้วครับวงจรทำงานได้แล้วครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยผมก็จะพาไปทำการเชื่อมนะครับเชื่อม วงจรนี้ modify ครับผม modify ไปหลายอย่างครับไปหลายอย่างครับดังที่กล่าวไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ก็ modify IGBT ครับ IGBT ผมใช้75 แอมป์ครับ75 แอมป์ 2ตัวครับเป็น IGBT นำเข้าครับเป็นมือ2นะครับ75 แอมป์แล้วก็ไอตัวไดโอด output นะฝั่ง output นะครับ มันจะมี 3 ตัวครับอยู่ตรงนี้ครับมันมี 3 ตัวผมใช้ 80 แอมป์ครับ แล้วก็วงจรนี้ไม่มี soft start นะครับไอตู้เชื่อมตัวนี้ไม่มี soft start โมชุดนี้ไปด้วยครับใส่ตู้ใส่ระบบ soft start เข้าไปให้ครับใส่ระบบ soft start ใส่เสร็จแล้ว ใส่ ไอตัว bridge rectifier ครับ bridge rectifier จาก 30 แอมป์ใส่เป็น 50 แอมป์ครับของ ไอตัว bridge rectifier ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะครับใส่แกน L ด้วยครับใส่แกน L ด้วยครับท่านผู้ชมครับ โมไปหลายอย่างครับโมไปหลายอย่างครับก่อนหน้านี้มันระเบิดครับมันระเบิดทีนี้เราโมไปแล้วถ้ามีปัญหานี้เราก็ต้องซ่อมเองครับตอนนี้ผม แก้ได้แล้วแก้ได้แล้วแก้ได้หมดเลยครับ เราก็ต้องถอดแบบไล่วงจรครับถอดแบบไล่วงจรแล้วก็ ไล่เรียงฟังก์ชันการทำงานนะครับโอเคครับสิ่งที่บอกไปก็ ไว้เป็นแนวทางไว้เป็น guideline ให้พี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูได้นำไปใช้นะครับนำไปใช้ดัดแปลง modify ครับ เพราะเราต้องเข้าใจหลักการและฟังก์ชันหน้าที่การทำงานของมันนะครับ ครับในวงจรนี้ผมก็มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับไม่ใช่ว่าทำพร่ำเพรื่อครับทำอยู่ครับผมใส่ฟิวส์ครับใส่ฟิวส์ไป16 แอมป์ครับตัวนี้ครับกันระเบิดอีกนะครับโมใส่ฟิวส์อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิด igbt ระเบิดนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดด้วยครับนะครับมีฟิวส์มี soft start มีอุปกรณ์ป้องกันก็พอประมาณนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้เรามา modify ครับทีนี้ไอสิ่งที่จะกล่าวต่อไปก็ modify แกนมันอยู่ที่แกน L หรือว่าตัว inductor ตัวนี้นะครับเอามาเปรียบเทียบดูว่าถ้าใส่กับไม่ใส่มันจะมีคุณสมบัติยังไงนะครับนะครับอันนี้แกน L ตัวนี้ผมพันประมาณ8รอบครับใส่มากไม่ได้นะครับใส่มาก พันรอบเยอะไม่ได้ครับเพราะว่าหลักการเราต้องเข้าใจหลักการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนะครับเมื่อมันมีหลักการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กแกน L ตัวนี้มันจะสะสมพลังงานครับสะสมพลังงานที่ตัวมันนะครับเมื่อไหร่ที่เราเชื่อมปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะดึงครับไอสนามแม่เหล็กเนี่ยมันก็ดึงไปใช้งานนะครับไฟเข้ามาครับมาสะสมพลังงานที่แกน L นี้ก่อนนะครับ สะสมพลังงานสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานทีนี้เราจะเปรียบเทียบครับว่าใส่กับไม่ใส่นี้ มันต่างกันยังไงครับ แต่มีข้อแตกต่างครับที่ผม ทดลองนะครับนี่จะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมครับลำดับต่อไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูการเชื่อมนะครับ มันมีข้อแตกต่างกันนิดนึงครับแล้วแต่ว่าเราจะพึงพอใจนะครับแต่ส่วนมากการใช้งานนี้ผมจะใช้งานประเภท DIY ครับผมเชื่อมกระแสไม่สูงครับประมาณไม่เกิน100 แอมป์หรือว่า80 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเรามาต่อกันครับเดี๋ยวจะทำการ test เชื่อมดูครับท่านผู้ชมครับ รอชมครับ ครับเรามาไล่เรียงกันต่อครับท่านผู้ชมครับครับสำหรับ เคสนี้นะครับเราจะมา test ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์ igbt ไปแล้วนะครับ นะครับก่อนหน้านี้มันเชื่อมลากยาว1ก้านธูปไม่ได้ครับตอนนี้เราจะมาทดลองครับเราจะทดลอง2ฟังก์ชันนะครับโดยการ ใส่แกน L หรือว่าตัว inductor เข้าไปแล้วก็จะไม่ใส่แกน L นะครับว่า จะดูความแตกต่างระหว่างใส่กับไม่ใส่นะครับกระแสช่วง หน้าตู้ช่วงสตาร์ทแล้วก็ ว่าจะกินกระแสกี่แอมป์นะครับใส่กินกระแสกี่แอมป์ไม่ใส่กินกระแสกี่แอมป์นะครับขนาดทำการ arc นะครับจะดูความแตกต่างครับเราลองมาไล่เรียงดูกันครับ นะครับไฟตอนนี้เราปรับไฟหน้าตู้ไป120นะครับเดี๋ยวจะแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวแอมคลิปแอมครับตัวมิเตอร์ครับที่เราทำการวัดกระแสของจริงครับหน้าตู้120นะครับ เดี๋ยวกระแสจริงที่จับได้ดูเท่าไหร่มาว่ากันครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กระแสหน้าตู้อยู่ที่130แอมป์นะครับนะครับ กระแสจริงที่จับแอมป์ได้นะครับอยู่ที่80ถึง90นะครับถือว่า ใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับ ตัวแกน L ตัวนี้จะสร้างสนามแม่เหล็กและสะสมพลังงานนะครับนะครับถ้าไม่ใส่หรือใส่มีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ โอเคครับผมลากยาวก้านหนึ่งก้านทูบกับประมาณครึ่งก้านทูบกับกระแสอยู่ที่กระแสที่จับได้จริง90 แอมป์นะครับกระแสหน้าตู้130นะครับซึ่งไอวอลลุ่มปรับค่านี้ปรับยังไม่ถึงครึ่งครับแสดงว่าการทำงานนี้น่าจะโอเคนะครับ ใส่กับไม่ใส่นี้มีความแตกต่างกันนะครับใส่นี้คือข้อดีของมันก็คือ การลากเชื่อมจะนิ่มครับแล้วก็การ สตาร์ท การ arc จะดีกว่าไม่ใส่นะครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าจะ นำไปใช้งานนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตู้เชื่อมโมนิฟายนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับมีข้อข้องใจก็คอมเมนต์ทักทายมาครับ คนส่งผักสเตชันความครับสวัสดีครับ